ไปเบิ่งดูลูกน้ำอยู่ห้องน้ำ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง
เอายังมาอีกแล้ว
มีกินพี่น้องมื้อนี้มีกิน จัดตามอัน
ปลาไม่พอนะ ห้างอันนั้นนะ
ตักแกงปลาไม่พอนะ
จัดตามคำสั่งของเจ้าของเงินเพิ่นเนาะพี่น้อง เอื้อยจากเมืองนอกเพิ่นผากมาเพิ่นว่าเฮ็ดพากันเฮ็ด เสียดหยังกินเพิ่นว่าก็เลยว่า
มันบ่มีแนวขังมีแต่บังนะเว้ย
เฮ็ดเฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินเองสู่เอื้อยสู่น้องกินเออเพิ่นก็เห็นดีเพิ่นก็ว่า ให้เฮ็ดกินย้อนหลังปีใหม่พี่น้อง
อ่าน้ำแข็ง
ไปน้ำลาวทำได้เหรอ
มาพี่น้องมา
ไปโลด
เจอเขากา
ถามแล้วก็ก่อนแล้วก็รับศีรษะจะไป
ขั้นตอนขัวน้ำหนาพี่น้อง
แล้วเจอเขากับไปบ้านขึ้นรถแต่กับไปจน
รับล่างอันนะให้ในเด้อรับ
นอน
ใบขี้หูดนะ
นอนเด้อนอนเด้อย่านเด้อย่าน
ลูกมือพี่น้องเอ้ย
ผมบ่ไป
บ่ไปน้ำทำมันเฮา
เขาเป็นลูกมือ
โอ้ย
ทาน
ใช่
ใบขี้หูดนี่นี่ในบอลผักกาดนี่
มันสิอ่อนสิยังเป็นไง
พี่น้องสีขัวน้ำหนาคือไก่ผักเทียมผักบัวที่เขาตำแล้ว สวบลงเลยเจ้าค่ะ อู้
ให้ละป่าดไม่นะ
นี่นะ มันปาดไม้ครับบักชุก
เออก็เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวก็ไปดูมันเป็นได้มันขนมของงามบ่
ตัวนี้ก็เป็นหมักพริกพี่น้องอ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ออกแล้วของเขานะใหญ่กว่าของข่อยได้ออกนะ
เออดินมันชุ่ม
อย่ามันเผ็ดโพด
เออชุ่มมาแล้วดินเขานั่น เบิ่งพานไทยนะจนมันบ่บีเฮ้ยช่วงอันเขาไถนะมัน
เออ
เออนั่นแหละ
ความมันเปียกนะ
ของโบเอาไปหาเยื่องนะแม่ดินในบ่อนของเขาไอ้หล่ะนะ
เออ
มันชุ่มเพิ่นว่า
คั่วน้ำหนาอันนี้พี่น้อง
ชุ่มแห้ง
ชุ่ม
เฮาเฮ็ดน้ำไก่เด้อพี่น้องเด้อ
มันออกใหญ่แน่เลยได้เฮ้ยลังอันนะกะจนผ่าช้อง
น้ำไก่ อืม ไก่ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยก็ได้เฮ็ดน้อย
ช้องขอมือยังเบิดเลยนะ
น้ำบ่หลายสุดนี่นะ ใบมะกรูดพี่น้องใบมะกรูด
สูงกับดินบ่ดินบ่กระพายน้ำนะ
ของเจ้านั้นออกแล้ว
แซ่บเวอร์เนาะ ฝีมือเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปเบิ่งได้เมื่อนี้นะว่า เขาโบเมื่อบ้านบ่มื่อนี้
เอ้ยวีเมื่อโบยังว่าสิเข้าไปเบิ่งอันบ้านประตูเลย
แป้งนัว
เมียเพิ่นยังบ่ได้ขึ้นมา
ใส่อยู่นี่นำ
ฮะ
แดงเหรอ
ไปได้ได้ก็
ยืนขี่รถคันใดเมื่อจ้ะ
บ่ อยู่พี่ผัดอีหมูดื้อเมื่อพุ่นผัดบักแซมดื้อ บักแซม แล้วเมื่อนี้นะคือว่าเพชรได้ได้เลยอยู่ได้ตีอีโมมันก็ดื้อ
ใส่ครบในน้ำหนาพี่น้อง
ฮะ อยู่แนวไหน
น้ำตาลแป้งนัว
มาได้คนนึง
เพิ่มสีพี่น้องตาน้ำใจ
ฮะ
เอื้อยพยาเฮ็ดน้ำกระปุ่นขาย มาเบิ่งสูตรแม่เฮ้ยกูเฮ็ดฮอดคันได้คันยาแหละ
มันเหตุกัน
เออมันอยากเฮ็ดน้ำกระปุ่นขาย
เขาคนขาย โอ้ย
เฮาสิซอยมันเฮ็ดหายดอกว่ะ
เออ
เพื่อเจ้าผู้น้องพอได้นอนเพิ่งฮึกเพิ่งหนึ่งผู้ผู้ลูกบัวเตะเพ่อยู่กลางเฮือน
เออ คุณลุงพอได้แค่น้องคุณน้องพอได้ชักเครื่องเอว
คักเนาะ
เรียกกันด้วยนะ คุณเรียกมันอยู่ในถูกป่ะ
เออ
แล้วโทรทัศน์นะคุณนะ
ผู้ได้เวียกอะได้
กินข้าวจนเรากินข้าวปุ้นแล้วมันก็มันโตมาพอจะลงซื้อแค่กูไล่
เทลงประเด็กเตาบน
ตองน้ำปลาแดก
ยังกัน
แล้วเฮาก็เฮาเฮ็ดแล้วตั้งแต่พุ่นเนาะ
ใส่เบิดนี้ พอก่อนพอก่อนพอก่อนมันสิเค็ม
บ้านนั้น
ไอ้จับมันไปแล้วเดี๋ยวมาตำยังน้ำลังเนี่ยมาแรกก็ตำไก่ตำยังแล้วก็เอาลงอีก
ผู้
เด้ผู้ใดก็นอนถ่าย
แม่แม่ค้าสิเฮ็ดขาย สให้ให้แม่ค้านี่แหละยังว่านำกระปุ้นผู้อยากเฮ็ดขายให้ผู้เฮ็ดขายลองเบิ่งว่ามันผ่านอยู่บ่
ขาย
เฮ็ดกินเบิ่งก่อน
เป่าคำมันแล้วคือนี่ค่ะ บอกแห่
มาเลยแม่น่ะ
เฮาขัวน้ำหนาให้
เอามาไหมน้อย
ขัวน้ำหนาก็ต้องขัวกรอบๆมันเค็มได้เบิ่ง
พี่มาอยู่ห่มนั่นนี่ก็ได้ลูกพี่มาเชิญเชิญ
มันบ่คือมาน้ำโตะ
เด้อซีมมึงเด้อ
จะล่างนานๆนะปอมค้ามเพื่อนนะแท้
มันก็มุมทันลอย
จัดน้ำกะทิลงบัดนี้
บ่ได้ไปมันในคุดของละ
พูดน้องน้ำอยู่หน้านะ
คอยติเฮ้ย
อืม
บ่ได้บ่ได้เบิ่ง <laughs> มันบ่ผ่านเลยมันเทน้ำกะทิกระจกจกจกจวกแล้วนี่นะ <laughs>
สุ่มมาว่างบ่สุ่มแล้ว
ของเอาเด้อ
ส่งเป็นกลางเลย
โอ้ย
มาเบิ่งน้ำหนาเฮาพี่น้อง
มันจะพวกเป็นสาง
นี่น้ำหนาก็ยังกรอบบ่พออีกจักหน่อยก่อนบ่เดียวบ่เดียวบ่เดียวได้กิน มื้อนี้เฮ็ดไว้ได้บ่นี่ สิหิวหิว ทั้งเหยื่อหางหยังก็พร้อมเลย หอมแล้วหอมแล้ว หอมผ่านจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครมายามนี่อันดับแรกสิเฮ็ดต้อนรับนี่คือสิเฮ็ดข้าวปุ้นนี่แหละ
แหลม
ขอเทลง ให้มือใหม่พี่น้อง
โอ้ยกะว่ากับพ่อจ้อยนี่แหละพ่อจ้อยผัดว่าเขาโทรนำแต่ยังเมื่อบ้านนี่นะ
ล้างเอาคักๆเลยในหม้อค้าง ให้มือใหม่เฮ็ด เจ้าเจ้าของเจ้าของข้าวปุ้นสิขาย
ว้าย
มือหนา
พ่อจ้อยแข่งที่ออกมา
น้ำหนามันบ่อยากขุ่นปานใดพี่น้องไก่ตัวน้อย
มาอย่าเว่าลายลาย
ซื้อตัวละร้อยซ้ำเคยซื้ออะนะมันหัก จักเป็นอะไรบุ
อ่ะน้องโมมากินข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นบักละ
มาก่อนกับเพิ่นกินพอเช็ดดอกเช็ดน้ำมันยังบ่แล้ว
อืม
สิย่านเรือย่านเรือได้ได้อีกก็
ใส่สีใส่สีมันบ่แห้งเด้
กินเบิดอีกไปซื้อมาให้ใหม่
ขุ่นโพดบ่ยังขุ่นอยู่บ่มึงวะยังขุ่นอยู่เนาะ คันยังกลัวเอาเต็มหม้อนี่พอดีบ่เนาะ
อืมเท่านั้นแล้ว ผัวเจ้าฮาวามักแตงก็มีหลายอยู่คือบ่พิษมากินแหละมักแตงกะ
ซีมพี่น้องซีม
หากว่ายับย่างอยู่หากว่าผัวหากว่าลืมหากว่า
อืม
บ่ว่าและเมียมาสิลืม
ยังอ่อนเด้ อ่อนปลาแดกเด้ ทางนี้ก็เหยื่อพี่น้องเอ้ยป้าเด้อพี่น้อง
เขาอยู่ไสเขา อื่นล่าแน่ล่าเพราะว่าเขาอยู่ใต้
ขอบคุณขอบคุณพี่สาวเด้อเนาะอันนี้คือกินกินย้อนหลังปีใหม่พี่น้องเพิ่นบอกมาเพิ่นให้ส่งเงินมาบ่ทันเพิ่นว่าเนาะก็
ปูน
ให้ทางหลังปีใหม่เพิ่นก็ให้กินกินตำหลังส่งตำหลังกินตำหลังเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ที่สะพาย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะข้าวปุ้นสิบโลพี่น้อง ซื้อสู่เอื้อยสู่น้องสู่ครอบครัวกิน อย่าเฮ็ดสุกหลายแต่ว่าตาจ้อยนั่นมันเพิ่นกลับมาเวียกกะทันหันเนาะตะกี้ก็ว่าสิได้อยู่กินนำกันแล้วก็ เดี๋ยวเราสิจงน้ำให้จงน้ำข้าวปุ้นไว้ให้แล้วก็
หลายอย่าง
ให้เพิ่นมากินตำหลังเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ความจริงก็สิเฮ็ดสู่กันกินหั่นแหละแต่ว่า มาปุบปับก็เลยขึ้นเมื่อเฮ็ดเวียกซะ
ก็ชัวอ่านแต่ว่าเยอะ
เหยื่องามงามพี่น้อง
อืมกับปัน
เออน้ำแล้วแล้วให้เบิ่งน้ำอีกก่อน สำหรับสีน้ำนี่บ่ปานใดพี่น้องเฮาใส่น้ำหนาน้ำสีมันบ่บ่เบิด ก็แม่นแซ่บ เป็นฟอด เป็นตาจางเนาะ เฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดแก่ปานใดสุดนี่เฮาเฮ็ดอ่อนๆ หอมพี่น้องหอมหอมหอมมาเด้อมาเด้อกินนำกัน
สิไปหาตึกแถวหวย
พี่น้องเอ้ยกินอยู่ไสก็บ่คักมากค่ะแท้ห่มมักนอดนี่
เดี๋ยวบอกพ่อ
ไป
โอ้กะปิกันจากลุมพู
เดี๋ยวพอมึง
นี่นะนี่ในโต๊ะนี่นะลูกนี่ในโต๊ะ
นี่ในโต๊ะนี่ค่ะ
เออ
เยอะหลัก
ฮะเอามาพี่ลูกเอออุ้ยบ่แม่นน้องเพชรตัวนี้น้องเพชรดิบลูก
เป็นดีหอยอยู่นั่น
สบายดีพี่น้อง
เอาป้าเข้านะแม่
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง
กินข้าวปุ้นเด้อ
น่า
มาเด้อมาเด้อมา
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณเจ้าภาพ เจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเพิ่นว่าย้อนหลังปีใหม่
อืม
กินข้าวปุ้นกับครอบครัวย้อนหลังปีใหม่ หักเสีย
ขอบขอบใจหลาย ๆ เด้อ
เออ หักเสียดายตาจ่อยกาเวียกกะทันหัน
ห่วยเขาว่าครอบครัวได้เนาะเฮาก็ถอยเลยเนาะ
เอาน้ำเข้าตู้ไว้ให้
แม่นแล้วนี่เนาะ
ยังเกาะ
แม่นบ่
เขาว่าครอบครัวโอ้โห
อะไรยาย ไปจะได้เดิน
ถอยก่อนถอยก่อน
เออไผ กินนำกันเบิดคู่คู่คู่คนหั่นแหละปีใหม่เฮ้ย
ยันส่วนเกินไปก่อน
โอ้ย
เบื่อ
สบายดีพี่น้อง
เออบ่เห็นระยะลูกมากินจะหน่อยสาวขอไปเอาให้
ตาตัวนั้นแม่
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาน้ำไปน้ำป้าดู
ว่าว่าจะเปิดช่องไอ้ดำประจำน้ำมงอยู่เดี๋ยวนี้
มาแต่ว่าบ่เห็น
ยังบ่ได้โทรศัพท์
เว้ามีแต่ว่าบ่เห็นจักเปิดจักเทื่อ
ยังหาเงินซื้อโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวนี้นะ
จักว่า เอฟ ซี ถ้า
เออ
เตรียมปมือยิกกดให้บ่จัก
หากี่ซี่ซื้อโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวนี้นะ
แต่กระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ย
โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ย้อนหลัง
คอนๆสิได้บัดไปอีกแล้ว
เออหัวมันเถอะคือบ่มี
โชคมาร่ำรวยเด้อ
ผู้อุปถัมภ์ผู้เลี้ยงเกลือนี่ก็ขอให้ถูกเลขเด้อ
โอ้ยอย่าว่าเกลือก็เนาะ
เอา
ให้บุญข้ามบุญให้บุญข้ามบุญชูเด้
อืม
มันเค็มเกลือน่ะจะไปว่าเกลือ
อ
<laughs>
เถอะ
เอาให้ป้านะ
ตักให้ป้าหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยมีผู้ตกเตียงบ่
ตักน้ำมาหน่อยบ่
โอ้เบิดแต่จะเอาอีกเบิดแต่จะจะตักเอาอีก
เบิดก็จะเบิ่ง มาเด้อมาเด้อบักสุ่มมานอนบ่นั่นน่ะ
รถ
นอน
โอ้ดอย
รับตีอันนั้นน่ะ
บ่บ่บ่
ดอยโพดแล้วพระเจ้า
เป็นยังลูก
เฮ็ดแล้วก็พากันมากินจวดจวด
เบ้าชุมเอาเอาข้าวปุ้นไปให้เรา โอ้ยบ่ได้ปลาเค็นได้ลูกหล่าเอ้ย
อืม
อืม แต่สาวเราบ่ได้คิดจักดีเด้อลูก โอ้ย
ว้าวจะนะผัวงอก
เอาเราได้
เราไม่เคยว้าวจากเสือเลย
นี่เสียบกระดอกอืม อืม
ไปเว้ากับเพิ่นได้นี่ก็ญาติเพิ่นงอกแล้ว
มัน บ่งอกดอกอันนี้นะ
ลุงสุดเจ้านั่นได
เขาชินกันแล้ว
้
อืม
อะโลเขาเลยได้เด้นะ เอาคือบ่กินเฮ้ย
โอ้
นั่นแหละคอยว่า
ค่อยเคยกินกับพุทธ
เห็นลูกหลานเว้านะลูกน้ำพัวเขาบ่ม่วนก็โอ้ยสุดเจ้ากา
แล้วตรงนั้นแหล้ว
เฮาผัดบ่เคยหั้นนะเนาะ
เออไปบอกพ่อปะ
เออ อย่าเว้า
อันบ่อยากบ่หิวอีหลีหรอก
โอ้ยนางแม่มหั้นนะแม่บอกมาแล้วบ่กินได้หั้นเนาะ
ตาแม่บ่นางแม่ม
มาอยู่บ่แหละ
เฮาละเฮ็ด แนวนี้เลยเฮาน่ะคู่เทื่อคันเฮ็ดแล้วละอิ่ม มีแต่จงน้ำไว้เลยไปกินตำลังแล้วแซ่บ
ว่าสิมาอยู่ได
คันเฮ็ดแล้วมันอิ่ม
เออเออถ้าเฮาก็สิไปซะแม่กันนะ
มาก่อน
แพง
สิสมน้ำหนาเพิ่น
หัวหน้าก็บ่อยู่สิฝากมือให้ผู้อยู่เฮือน
มานี่แหละ กูสิว่าว่าฉันโทรให้มาแล้วมาโลดมันมาแล้วมันโลดมันแล้วว่าสิฉันบ่มาแล้วมันบ่แล้ว กินบ่
หรือว่ามาเจ้าก็ใส่ยามา
แม่มันแดดฉันว่ามันแดด
เอาซิมแล้วก็แซ่บอยู่บ่ได้น้ำกระปุ่นนะ
อืมอะไรเรื่องที่ว่านี่นี่
เป็นได้คืองัดเขางัดเขา
งัดกับว่าข่าวบ่มีปากเลย
เออ
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ทน
ปู้ขนาดนี้นะสิสิได้เอาน้ำ
เพิ่นว่าโอ๊ย
ต้มน้ำท่าให้คือน้ำกระปุ่นแล้วให้กิน
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ข้อยบ่บ่ไปดอกเฮ้ยเพราะว่ามันแดด
แซ่บแซ่บ
มาแล้วเจ้าก็ใส่ยาโตนะป้า
มาเด้อพี่น้องเด้
มานั่นมันก็จมนะป้าลำคาญป้าแล้วก็โทรว่าสิแม่ลำคาญแล้วแม่โทรว่าสิ
อ
<laughs>
ใส่ยามันเบิ่ง
ไปหาขี้จี้บ่เห็นแดดจี้รถออกมา
ให้เมียมันหายมันบ่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยว
เรื่องเดียวนะ
เอาแล้ว เอา เอานี่เอา
ตุ่มบ่เป็นสารแล้วมันก็แล้วแหล้ว
รับ เพชร มักจะตุ้ยนะ
ได้ลายไปแล้วครับขายขาย
พี่น้อง อดใจ อดใจบ่ไหวเด้อเด้อเพียงเด้อหาคอมลาพระจากพี่น้องพอๆกันคลิปหน้า
โอ้ยก็ไปร่วมกันก็เหยียบสองหมื่นน่ะได้
ขอ ขอตัวไปกิน
ขายกี่ซีน่ะ
อืม
ขอตัวไปกินข้าวปุ้นน้ำเขาก่อนเด้อเพียงเด้อ
หากเก็บไว้นี่ สองล้านปลายกับสองพัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพียงเด้ออำลาพระจาก
สิขึ้นปักซองมื้ออื่นยันเบิดอยู่
มันตลกแฮงเลยบักอันนี้มันเว้าเนาะ <laughs>
<laughs> ยันเบิดอยู่เดี๋ยวนี้
เงินขายขี้จี้
เงินขายซีซี เป็นน้ำพอมาแล้ว